25 ศตวรรษเนื้อชิน หางหงส์บูท หายากขั้นสุดนะครับพิมพ์นี้ สวัสดีทักทายเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับผมแอดมินพระ 25 นะครับวันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆนะครับตรงกับวันที่ 9 กันยายนปี 2568 วันนี้มีความภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับมีพระ 25 ศตวรรษ เนื้อชินพิมพ์หางหงส์บูท ซึ่งถือว่าหายากขั้นสุดนะครับ 1 ปีก็พบไม่กี่องค์นับองค์ได้นะครับ พระของแอดมินเช่นเคยนะครับอยู่ในเว็บไซต์พระ 25.com Facebook พระ 25th นะครับหรือว่าใครจะ ไลน์มาสอบถามนะครับ ไลน์ ID พระ 25th หรือใครที่ถนัดโทรนะครับ 081 401 0148 สามารถนัดรับนัดชมได้ที่บางแสนชลบุรี เช่นเคยนะครับเวลาเพื่อนๆดูข้อมูลของแอดมินเนี่ย พระทุกองค์นะครับจะมี ราคาบอก ที่เว็บไซต์พระ 25.com นะครับทำให้เพื่อนๆสบายใจในการดูนะครับเพราะว่ามีราคาบอก ทุกองค์นะครับที่พร้อมนิมนต์ และเพื่อนๆกดเข้าไปที่องค์ไหนนะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจน มี ตำหนิพิมพ์ มีความคมชัดของภาพนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่าง ละเอียดนะครับนี่ฮะตำหนิพิมพ์หางหงส์บูทซึ่งก็คือองค์ ที่กำลังให้เพื่อนๆชมกันอยู่ณเวลานี้ หลวงพ่อนั้นมาในรหัส 25C132 นะครับ มาดูหลวงพ่อกันชัดๆนะครับผิว เรียกว่าสวยนะครับผิวออกกระจกนะครับสะท้อนเงา องค์พระนั้น สวยเรียบร้อยนะครับหน้าตาติดคมชัด หางหงนั้นคมเปียบเลยนะครับแล้วก็บูทนั้นก็เห็นได้ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดู รอบๆกันก่อนนะครับ นี่ขอบตัดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เชี่ยวชาญก็สามารถให้เซียนมาดูหรือว่าเพื่อนๆที่ คุ้นเคยนะครับมาช่วยกันดูได้ นี่คือด้านหลังนะครับ เราชมภาพรวมกันก่อนเดี๋ยวแอดมินจะซูมให้ไป ในระยะใกล้อีก ส่วนหนึ่งนะครับ ขอบตัดนะครับ สำหรับสาย 25 นั้นคงพลาดไม่ได้นะครับสำหรับพิมพ์นี้ มาชมหลวงพ่อในระยะใกล้นะครับ หน้าตาหลวงพ่อนั้นติดคมชัดนะครับลักษณะซ้อนกันเล็กน้อยนะครับบางท่านเรียกว่าหน้าแก่ ซึ่งก็จะพบเจอน้อยขึ้นไปอีกนะครับ ดูตรงบริเวณปลายจีวรตรงบริเวณตำหนิ นี้นะครับที่เรียกว่าหางหงส์นะครับ แล้วก็เท้าซ้ายของท่านมีลักษณะคล้ายรองเท้าบูท ตำหนิพิมพ์นั้นคมชัดนะครับไม่ต้องส่องใกล้ก็มองเห็น สำหรับใครที่เป็นสายตรงและยังขาดพิมพ์หายากนะครับ องค์นี้นั้น ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ นับองค์ได้นะครับนี่ผมก็ผ่านมือมานะครับ1หรือ2องค์เท่านั้นองค์นี้สวยที่สุด ด้านหลังชัดๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ถูกใจหลวงพ่อองค์นี้นะครับและมีชะตาต้องกันนั้น ไม่ควรพลาดนะครับสามารถที่ติดต่อมาได้นะครับ วันนี้นะครับผมแอดมินพระ25แล้วก็หลวงพ่อพระ25ศตวรรษเนื้อชินพิมพ์หางหงส์บูทต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงอยู่กับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ ลาไปแล้วสวัสดีครับ